คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดีนะครับ FC มิตรรักนะครับที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคนะครับตัวเลขแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับผมประจำวันจันทร์ที่ 24 นะครับพฤศจิกายนพ.ศ. 2568 กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ FC พี่น้องนะครับได้ลุ้นได้ชมนะครับ ไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็เข้าดูท้ายคลิปนะครับว่าเห็นตรงกันหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปลุ้นเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับผมบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดานะครับ จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสัง จักรวติยสังมหาจักรวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังรูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีนะครับ หลวง พ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินจะของดใช้เสียงนะครับ FC พี่น้องลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมเลขธูปนะครับบารมีนะครับหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางลาวพัฒนานะครับให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกท่านด้วยคนทุกคนด้วยเทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับ สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้ FC พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดตามกดแชร์ตามช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยสั้นที่เคยครับผมสวัสดีครับ